เรื่องนายอินกับนางแก้ว สองตายายที่ปลูกบ้านห่างไกลหมู่บ้าน และมีอยู่วันหนึ่ง ลุงอินได้เห็นแสงไฟส่องพุ่งตรงเข้ามาในบ้านตามช่องฝาที่สร้างด้วยลำไม้ไผ่ นายอินจึงลุกจากที่นอนแอบมองรอดช่องฝาบ้าน ทันใดนั้นได้เห็นชายหนุ่มแบกร่างอะไรบางอย่างอยู่บนบ่า เดินตรงมายังกระท่อมของลุงอิน และมีหญิงสาวเดินตามหลังหนุ่มมาติดๆ ชายหนุ่มวางร่างที่แบกมาอย่างแรง แต่ไม่มีเสียงร้องแต่อย่างไร เมื่อวางร่างเสร็จ ได้วิ่งไปยังรถที่ติดไฟไว้อย่างรวดเร็ว พร้อมกรีดเสียงร้องตะโกนอย่างสุดเสียง หญิงสาวที่ตามมาด้วยตะโกนขึ้นว่า รอด้วย รอด้วย แต่ไม่ทันแล้ว ชายหนุ่มสตาร์ทรถและขับรถออกไปอย่างรวดเร็ว หญิงสาวกรีดร้องด้วยความกลัว ลุงอินไม่กล้าที่จะส่งเสียงดัง เดี๋ยวหญิงสาวจะได้ยิน ผ่านไปพักหนึ่งหญิงสาวได้ยินเสียงโทรศัพท์ของตนเอง ซึ่งเป็นของชายหนุ่มและได้พูดว่าที่วิ่งออกมาได้มองเข้าไปในกระท่อม เห็นผีแก่ตาโบน่ากลัวตอนเช้าเดี๋ยวจะขับไปรับ หญิงสาววางโทรศัพท์ ทันใดนั้นลุงอินไอเสียงดัง ทำให้หญิงสาวกรีดร้องออกมาอย่างดัง ลุงอินบอกว่าไม่ต้องร้องไม่ต้องกลัว ลุงอยู่กระท่อมนี้มานานแล้ว ลุงก็แปลกใจเหมือนกันทุกวันนี้ ถ้าใครเห็นลุงก็ วิ่งหนีหรือว่าลุง
ตายไปแล้ว